สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เด็กนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .4 ในหน้าที่ 123 นะคะ วันนี้จะเป็นข้อที่ 3 ข้อเดียวนะคะ ข้อที่ 3 ในหน้า 123 แล้วก็หน้า 124 นะคะอ่านโจทย์สิเขาบอกว่าให้เราทำอะไร เขาบอกว่าให้เรานะคะ เขียนคำลงในช่องว่างให้ตรงกับคำอ่านในวงเล็บ คราวนี้ให้คำอ่านมานะคะ เหมือนเดิมใช่ไหมกับหน้าก่อนๆหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนคำลงในช่องว่างให้มันตรงกับคำอ่านที่เขาให้มาเนาะ โดยเรื่องที่เขาจะให้เติมลงในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชื่อเรื่องว่าราหูอมพระจันทร์และพระอาทิตย์นะคะ จะเป็นตำนานเกี่ยวกับการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคานั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูกัน อันนี้เป็นภาพประกอบเนาะ อ่ะมาเนี่ยนะคะ ลักษณะก็คือเขาจะให้คำในวงเล็บมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มีหน้าที่เปลี่ยนคำในวงเล็บให้เป็นคำนะคะ จากคำอ่านให้มันเป็นคำนั่นเอง อ่ะเขาเขียนเริ่มต้นมาว่า ครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งหนึ่งเหล่าเทวดาและ ในวงเล็บค่ะอสูรถูกไหมอสูรเขียนยังไงคะอสูรก็จะเป็นออ่างใช่ไหมคะอะแล้วก็ศูนย์สอเสือสระอูรอเรือแบบนี้นะคะ อสูรนะคะ ครั้งหนึ่งเทวดาและอสูรนะคะ ได้ร่วมกันกวน กวนอะไรคะคำในวงเล็บคือ เกษียรสมุทรใช่ไหมคะเกษียรสมุทรเขียนยังไงเกษียณคำนี้เกษียณที่ไม่ใช่เกษียณอายุราชการแต่เป็นเกษียณที่แปลว่าน้ำนมจะใช้เป็นรอเรือนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นสอหรือสีสระอีนะคะสระเอียนั่นแหละสะกดด้วยรอเรือ สมุดนะคะ ไม่ใช่สมุดที่เอาไว้จดแบบเป็นสมุดที่แปลว่าน้ำนะคะ ก็จะเป็นเกษียรสมุทรเกษียรสมุทรแบบนี้นะคะ อ่ะเกษียรสมุทรแล้วยังไง เมื่อได้น้ำอะไรสักอย่างน้ำที่มีชื่อว่าอมฤตนะคะ น้ำอมฤตใช่ไหมก็จะเป็นออ่างค่ะมอม้ารอรึแล้วก็ตอเต่าน้ำอมฤต หรือน้ำทิพย์อ่ะน้ำทิพย์ค่ะเขียนยังไงน้ำนออำน้ำไม่โทน้ำนะคะทออิพอทิพย์ยอยักษ์การันนะคะ เมื่อได้น้ำทิพย์แล้วอ่ะ พระนารายณ์รู้จักพระนารายณ์ไหมเขียนยังไง พระนารายณ์พอรอพระค่ะนออา นารายณ์ก็จะเป็นรออายอรายตามมาด้วยนอเนนการันแบบนี้ พระนารายณ์ค่ะได้แปลงร่างเป็นนางงามนะคะล่อให้พวกอสูรออกไปนะคะล่อให้พวกอสูรออกไปคือตอนแรกอะช่วยกันกวนนะเทวดากับอสูรรวมกันกวนเกษียรสมุทรได้น้ำอมฤตแล้วทีนี้พระนารายณ์ก็เลยแปลงร่างเป็นนางงามนะคะล่อให้พวกอสูรออกไปเพื่อให้เหล่าเทวดาเนี่ยได้ดื่มน้ำทิพย์กันทั่วหน้านะคะแต่มีอสูรอสูรเหมือนเดิมนะคะอสูร นะอสูรหรือยักษ์นะคะยักษ์ตนหนึ่งค่ะ แต่มีอสูรยักษ์ใช้สอฤาษีการันนะคะหรือยักษ์ตนหนึ่งชื่อราหูนะคะได้แปลงเป็นเทวดามาร่วมดื่มด้วย พระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ กับใครคะ กับพระจันทร์ พระจันทร์เขียนยังไงพอรออะพระใช่ไหมคะ จันทร์ก็ทอทหาร รอเรือและการัน พระอาทิตย์กับพระจันทร์จับได้นะคะ จึงไปฟ้องพระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์ได้ขว้างอะไร จักร จักรต้องใช้จออะกอจักรตามมาด้วยรอเรืออีกตัวหนึ่งนะคะ จักรแบบนี้ ไปตัดร่างของราหูขาดเป็น2ท่อนนะคะ แต่ราหูไม่ตาย เพราะได้ดื่มน้ำอะไรคะ อมฤตใช่ไหม เพราะได้ดื่มน้ำ อมฤตนะ อมฤตก็คือเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ น้ำอมฤตเข้าไปแล้ว ราหูแค้นมากนะคะ เมื่อพบพระอาทิตย์ เมื่อพบพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะคะ เมื่อพบพระอาทิตย์กับหรือพระจันทร์นะคะ หรือพระจันทร์เขียนเหมือนเดิมเนาะ หรือพระจันทร์ทรปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เมื่อใดก็ต้องจับกินหรืออมไว้ในปากนะคะ ยังไม่จบเปิดไปหน้าที่ 124 หน้าต่อไปค่ะ ส่วนตำนานพื้นบ้านไทยเนี่ยเล่าว่ามีพี่น้อง3คนค่ะ พี่2คนเนี่ยเกลียดน้องคนเล็กมาก วันหนึ่งมีงานทำบุญ นะคะ ทออำทำบออุ แล้วก็ใช้ยอยักษ์ยอหญิงสะกดนะคะ มีงานทำบุญที่วัดค่ะ พี่คนโตนะคะ คดข้าวใส่ขันทอง มีพี่น้อง3คนใช่ไหม คนแรกเนี่ยใช้ขันทอง คนน้อง คนรองก็คือใส่ขันเงินค่ะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยได้ใส่กุญแจห้องเก็บของ กุญแจเขียนยังไงคะ กุญแจกออุ แล้วก็ยอหญิงใช่ไหมคะ กุญแจจอแอแจแบบนี้ ห้องเก็บของนะคะ เพื่อแกล้งน้องคนเล็กค่ะ ไม่ให้มีภาชนะที่ดีๆใส่ข้าว มาดูกันที่คำว่าภาชนะใช้เป็นพอสำเภานะคะ สระอาชอช้าง นอหนู และสระอะค่ะ ภาชนะที่ดีๆใส่ข้าว น้องคนเล็กโกรธมากนะคะ พบกระบุงอยู่จึงใส่ข้าวแบกไปทำบุญที่วัด ชาวบ้านพากันหัวเราะค่ะ น้องคนเล็กทั้งโกรธทั้งอายนะคะ จึงอธิษฐาน อธิษฐานเขียนยังไง เป็นออ่างค่ะ อธิษ ทิศใช่ไหมก็ต้องเป็นทอธง สระอิ ทิศค่ะ สอฤษีฐาน ทออานอ ฐาน แบบนี้นะคะ จึงอธิษฐานว่าถ้าชาติหน้ามีจริง ชาติ ชาติใช่ไหมคะ ชาติเนี่ยใช้ชาตินี้กันหมดเลย รสชาตินะคะ ชาติหน้านะคะ ประเทศชาติ ใช้ชาติสระอาตอเต่าสระอินะคะ ชอช้างสระอาตอเต่าสระอิเนาะ ขอเกิดเป็นศัตรู ศัตรูเขียนยังไง ศัตรูใช้สอสาลา ไม้นากาตอเต่ารอเรือสระอู ศัตรูนะคะ กับพี่ทั้งสองนะคะ ผลบุญของสามพี่น้องค่ะ แน่นอนคนโตเนาะ ก็เลยไปเกิดเป็นพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เขียนถูกอยู่แล้วนะ พระอา ทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ต่อเต่ายอยักษ์การัน ส่วนคนรองเกิดเป็นอะไรคะ พระจันทร์ คนรองเกิดเป็นพระจันทร์นะ คนเล็กค่ะเกิดเป็นพระราหูนะคะ เพราะเหตุที่ทำบุญด้วยกระบุงนะคะ จึงมีรูปร่างใหญ่โตผิวดำหน้าตาเหมือนยักษ์นะคะ เมื่อพระราหูพบพระอาทิตย์และพระจันทร์เนี่ย ก็ยังถูกเยาะเย้ยอีกนะ จึงเกิดการสู้กันค่ะ แต่พระราหูเนี่ยเขาเก่งกว่าจึงกลืนพี่ทั้งสองเข้าไปในท้อง เมื่อใดที่พระอาทิตย์ถูกพระราหูอมเรียกว่าสุริยุปราคาเขียนยังไง ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ สุริยุปนะคะ สุริยุป ใช้ปอปาค่ะ ปะราคา แบบนี้นะคะ หรือสุริยคาตใช่ไหม สุริยคาตเขียนไปนะคะ สุริยะ และคำว่าคราดนะคะ ใช้คอควายรอเรือสระอาสอเสือแบบนี้นะคะ คราด หากพบพระจันทร์นะคะ ถูกพระราหูอม เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าจันทรุปราคานะคะ จันทรุแบบนี้ปราคาเหมือนเดิมปรอานะคะ แล้วก็คออาค่ะปุ๊บเสร็จเรียบร้อย หรือจันทรคาตนะคะ หรือจันทรคาตก็จันทรแล้วก็คราดค่ะ คอควายรอเรือสระอาสอเสือแบบนี้นะคะ หรือกบกินเดือนค่ะ ชาวบ้านจะช่วยกันตีปี๊บนะคะ ตีเกราะเคาะไม้จุดประทัดส่งเสียงอึกกระทึกเขียนยังไง อึกกระทึกออึกกออึก แล้วก็ทึกแบบนี้นะคะ ก็ไก่ค่อยออกเสียงอะนะ เพื่อให้เกิดเสียงดังจนราหูตกใจนะคะ แล้วคายพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ออกมาให้เกิดแสงสว่างดังเดิม ก็จะเป็นแสงสอเองอแสงสว่างใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคำนี้นั่นเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเรียบร้อยตามนี้เลยนะคะ ใครตามไม่ทันตรงไหนก็ลองเลื่อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ 125 ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย